เจ้าเงียบ
ไผจะเอาไปเล่นน้ำ
เอื้ออย่าเอาไปแล้วนะคอยอัดคลิปไปนี่ เอื้อก็โซ่อยู่เดียวนี่หัน
เอาไปเล่นน้ำอีหยังนั่น
โอ้ยมันขวงแบบนี้นะว่าก็ไปกับมาหันไปสิลักได้
คนบล็อกหันนั่นนั่นโอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดบัดนี้ ไหน เอา งานบ่ฮะ ไหน มีอีกตัว ขบมือเด้อ เช็ดเช็ด โอ้โอ้ไปไปเฮ้ย ยามยามเฮ้ยเฮ้ยเอา โถเนาะงามแท้บ่เวียดนะรุ่นได้นะ
เนาะบ่ดุ่มดุ่มไปโอ้ย
แลนแบบ
อยู่
อยู่ทางในนี่ตั้งขวดน้ำคือสิบ่ล่มคือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
รุ่นรู
มื้อนี้ก็ ขึ้นมาเฮือนน้องบุญทวีเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือ เว้ากับพี่กับน้องเว้ากับน้องบุญทวีเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เรื่อง ย้ายบล็อกเนาะขนบล็อกขนหยังย้ายออกจากบนหันแหละ FC เพิ่นก็เห็นดีน้ำโยพี่น้องเนาะเพราะว่า ดีแล้วบ่ต้าซั่นเนาะบ่อนใดมันบ่คักบ่อนใดมันบ่งามหูบ่งามตา ก็พาน้องๆเพิ่นเฮ็ดเอาเด้อว่าซั่น บ่ต้าก็นี่แหละก็เห็นท่อนู้นโจโก้ก้อนดินเล่าแหละแล้วก็กับก้อนดินบล็อกแหละดินเจือนลงถมนะก็เลย เฮาย้ายขึ้นบ่อนที่ว่ามันเพียงบ่อนสมบูรณ์แล้วสินะตัวนั้นเฮาก็กันคอยเคลียร์ขี้ดินลงบ่ต้าคิดว่าเนาะ เอาจังใดทางบ่ต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC
เด้อเนาะ
กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ ขึ้นมากับบ่าวเวียดเพิ่นสองคนพี่น้องเนาะแม่น้องมินนี่ก็บ่ได้ขึ้นมา บ่าวจิตกับบ่าวแสนก็ไปธาตุโพนมื้อนี้ โทรชวนกันอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้บ่าวตาก็แวะแล้ว วัดมหาโชคนี่พี่น้องเอ้ยเลยว่าเอ้าเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าว่าซั่น ไว้โอกาสหน้าสิ
รถไฟนะให้บุญ
ไปนำว่าซั่น จะว่าไอรีจ้ะเนาะ
บ่4x4เด้
ตัวไอ้บุญจ้ะ
เนาะเราได้ป้ายบ่
ยังอยู่ไอเสียงธรรมดาเนาะ
ยังติ แม่น
เนาะเว้าเรื่องไอเตียงมาแล้วก็มื้อเช้านี่เนาะเบิ่งคลิปอ้ายเรา เห็นอ้ายเราว่า เห็นจังใดไปหาอ้ายอาจกับเอื้อยนะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าก็ฟังแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบบั้นท้ายๆแหละเนาะที่เราเว้าเรื่องลูกเรื่องผัวเราก็เลยแบบ
เป็นจั่งใดบ่
สังเกตได้แล้วก็ ก็แบบ เราก็แบบเสียใจที่ว่าลูกผัวเราบ่ได้อยู่นำซี้นะที่
เออ ลูกผัวเราไปไส
ลูกผัวเรา
ข้อยบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะข้อยบ่รู้แหล้วบัด
เราก็เมือแหละ เราก็เมือบ้านเราพู้นล่ะว่าเนาะ
เออ
เพราะอยู่เมืองสองคอนว่าซั่น ผัวเราน่ะอยู่เมืองสองคอน
อืมๆ
แต่ว่าความจริงหรือบ่ความจริงบ่ต้าก็บ่จักอันนี้นะเบิ่งในคลิปอ้ายเตียงเราเนาะ แต่ว่าอ้ายเตียงเราก็สิคิดคือกันแต่ว่า สาเหตุหลักๆมันที่ว่ามันเป็นฟืนเป็นไฟเริ่มติดมาก็คือพู้นแหละ ตั้งแต่ ไปแล้วไปม้างกระท่อมกระตูบแล้วก็เฮ็ดให้ลูกให้ผัวเตะกันแตกแยกเราว่าซี้นะ
อืม เฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยก
เฮ็ดครอบครัวแตกแยกก็ว่า จะนี่จะว่าเราเจ็บเราเป็น น้องก็ไปซื้อยาให้บ่ได้เราว่าไปเอิ้นสามล้อให้ก็บ่ได้
อืม
เวลา บัดอยู่กับผัวบัดนี้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาลูกผัวบัดไปซื้อยาให้ได้ซี้นะพาไปโรงหมอได้ไปเอิ้นสามลุ่มสามล้อได้เราว่า
อืม
อันนี้อยู่นำน้อง น้องบ่เฮ็ดหยังบ่ได้
เออ
ให้เผาไก่เผากาก็เผาบ่กุ้มเราอะนะ
อืม
อันนี้คือเหตุผลของเราเนาะ
หลักๆนี่สรุปแล้วอยากให้ผัวมาอยู่นำ
แม่นหลักๆแล้วก็คือ เราก็เสียใจที่ว่าบัด อยู่สนุกสบายแล้วบัดลูกผัวเราบ่ได้อยู่
อื
แล้วก็
ม
เราก็ได้พลัดพรากจากลูกจากผัวซี้นะ
อืมๆ
ปกติแล้วผัวไผเมียมันเนาะ
อืม
มันก็คิดธรรมดาแล้วว่าตอนร่วมทุกข์ร่วมยากบัด
คิดฮอดแล้วบ่
เฮ็ดกระท่อมเฮ็ดกระตูบก็เฮ็ดกับลูกกับผัวเราเราอะเนาะ พอตาพังเบิ่งโอ้ แบบ สนวนว่าจุดไฟ อยู่นี้ว่ะนะโอ้เรานี่บ่ตา เบิ่ง มาเบิ่งจบแล้วแหละพี่น้องเนาะนี่บ่ตาจื้ออยู่มันอยู่ในบ้าน ว่าแต่ถ้า
ยายคนขายหนาเจ้าไรจะหยุด
อันนี้
เจ้าเงียบคนเป็นเอื้อยเจ้าไร
นี่ นะ
อืม
เจ้าเงียบ
ขออนุญาตเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
ไผจะเอาไปเล่นน้ำ
เอื้อยอย่าเอาไปแล้วนะคอยอัดคลิปไปนี่ เอื้อยก็โซ่อยู่เดียวนี่หัน
เอาไปเล่นน้ำเฮียงอะ
โอ้ยมันขวงแบบนี้นะว่าก็ไปกับมาหันไฟชิลับมันได้
โอ้ยเนาะ
เป็นหยังคือว่าไล่น้ำ
เอาพอแล้วพอแล้วเอา
เบิ่ง
ว้าว
โอเค
หน่อยพัง
ไปว่าเรื่องมูลมัง
โอ้
เอาเจ้ารู้ว่าไปเทียกับไปกับป้าบ่เศร้าจักเถื่อ คณะอาจารย์ลงมาเจ้านักหลุดนี่เจ้าอย่ามาเทียกับข่อย เขาเสียเอาเจ้าไปลองน้ำพอแห้งเขาจะอัดคลิปไปพอแห้งเจ้าจะเว้า
อืม
ไอ้ลงมาเจ้าบ่ นักโลดเจ้าไปหาเจ้าจะไปอยู่เมืองชนไปอยู่เรือแก้วพี่น้องอีพ่อคือเก่า เขาจะเอาเจ้าไปไล่หน้าไปเจ้าอย่าเบ้า
โอ
เจ้าอย่าขายหน้าเจ้าไรเจ้าเก่งหัน
้
เอื้ออ้ายพระได้ตายเจ้าประมาทเขา ยายคนขายหนาเจ้าไรเจ้ายุด เจ้าเงียบคอยเป็นเอื้อยเจ้าไหน
อืม
เจ้าเงียบ
ไผจะเอาไปเล่นน้ำ
เอื้อยอย่าเอาไปแล้วนะคอยอัดคลิปไปนี่ เอื้อยก็โซ่อยู่เดียวนี่หัน
เอาไปเล่นน้ำอีหยังอะนะ
อืม
โอ้ยมันขวงแบบนี้นะว่าก็ไปกับมาหันไฟสิลับมันได้
<laughs> โอ้
โอ้เนาะ
ย
เว้าคักเว้าแน่แท้
โอ้ว่าอยู่บ่ต้าก็
เอาพอแล้วพอแล้ว ใจ
ว้าว
พังแบบแล้วว่าโอ้
มีแต่ จบแบบนั้นแหละมันโอเคที่ ต่างคนต่างโอเคก็อยู่
ถ้าเราพูดคอยอย่างห้าคอยอย่างห้าบริเศร้าได้ เมื่อวานซื้อพี่น้องตายอยู่บ้านท่าเซโนเขาบอกเอาไปในเด้อหำ บ่คอยบ่ไป เป็นคอยคือเก่าคานไป คือบ่เฮ็ดไปสัพี่น้องอยู่บ้านท่าเซโน
สิไปอยู่ในสภาพเป็นอยู่นี่
แน่ มันคอยสภาพเขาอยู่บ้านนั้นเจ้าผันมกมากเฮือนคอยบ่แม่นว่าเจ้าเป็นผู้มา
นี่นี่นี่ได้ว่า
ตอนปลุกมีซื่อเจ้าบ่
อ่า
บ่แม่นว่าเจ้ามามั่งเฮือนมั่งหังข่อย
อืม
อืม
ก่อนสิเป็นเฮือนดินตอนนี้มันเป็นเฮือนตอนนั้นก่อนข่อยว่ามันถึกแล้วเจ้าเว้าตอแหลเจ้าจบ
อืม
อืม
พอ
เขาไม่ได้เป็นคนเก่งนะเขาเอาคนขับไปทำ เห็นว่าเป็นเอื้อยเจ้าจูงข่อยมาใส่บ่นี่เลยจะจูงดังข่อยไปหาถามดินเจ้าก็ว่าดินตาบอดตาเจ้าท่านข่อยย่างหันข่อยไปเจ้าคือว่าไป
อืม อืม อ
เถียงกันื
ม
ไผสิเป็นข่อยมาให้เจ้าไทยคลิปไทยไล่เจ้าได้เจ้าเตะข่อยหนี
อืม
ไอ้พวกข่อยคือเก่าข่อยจะไปอยู่
อืม
จะได้นอนอยู่
โอ้
ผู้
เพื่อนหลังนั้น
ผู้เฮ็ดให้แล้วบ่เอาเราให้อ้ายอาจนี่ไปปลูกให้เราเราอะ
ฮะ
เออ
มันจะได้ดีจะอย่างไรข่อยหนี
เสียงเว้าแท้อันนี้
แต่ตัดพี่ตัดน้อง
อืม
จักข่อยอยากไล่ในใส่เขาก็ยังว่า
ว่าจะไล่ลงคลิปลงไล่ว่าข่อยซี่หน้าว่าข่อยไล่เจ้านี้อยากไปอยู่เมืองซุน
เขาก็ยังเว้านำบ่เตียงอยู่บ่ว่าอยู่ว่าให้บ่เตียงตัดที่
เศร้าเจ้าเว่าเกี่ยวไปกี่ว่าเจ้าเว่าบ่ถือ เจ้าสิมาจับข่อยใส่ละล่ะแต่เดือนสองผ่านมานี่ข่อยหาเขาให้เจ้ากิน
อืม
เงินข่อยจนบ่ได้ไปหายามขายเห็ดข่อยไปขายเห็ดยามขายเสื้อผ้ามือสองข่อยไป
อืม
รถอีห้างข่อยแก่ไป
อืม อืม
เว้ามันเลิกกูหันจะเว้า
อืมอืม
คนที่เคยมีคนหักอยู่ เจ้าก็ไล่เขาหนีขึ้นหลังคาข่อยขึ้นผู้เดียว
อืม
เจ้าอย่าเว้าคนข่อยเว้ามาหัน
นี่แหละ
คนหักข่อยเคยมีอยู่ด้วยกันนี่คนข่อยสิบ่เว้าข่อยปิดปุ๊กเอาน้องสำใด
อืม อ่
อืม
คนพวกเขาอยู่ด้วยกันมา7
า
ปี
อืม
บ้านมันอยู่บ้านสงคร
เออนี่แหละที่
มันมาบอกให้มันหนี
เขาว่า อันนี้
จะได้สิบ่ได้ยังเขาสิบ่เอาลงเพชรลงลาย
อืม
สิบ่ได้ยังให้เราเมื่อ
โอ้คนหักเจ้าผู้บ่าวเจ้าฮะ
อืม
เออ
อ๋อ
มันมามันก็เฮ็ดอันนั้นนี่ห้องตัวต่อออกไปตัวอันเบาเสียงน้อยขึ้นไปอันเอาผ้ามาปิดมันแหละมาเฮ็ดให้
อืม
แล้วก็ให้มันเมื่อ
อืมอืมอืม
แล้วเจ้าไม่ได้ติดต่อหากันทักคู่มือนี่ให้เราเมื่อเด้อพี่อ้ายเด้อ จะได้เขามาถ่ายคลิปถ่ายไล่มันสิบ่ได้
เราบ่ได้มาเลย
อืม
บ่ได้มาเลยแล้วก็มันมือว่าข่อยไปดำหน้านี่ มันว่ามาหาข่อยแหน่ข่อยก็ไปหามัน
เออ
ข่อยเอ้ยข่อยเมื่อน้ำแหน่แบบบ่เมื่อก็ยา
จะ จะว่าจะให้ไล่ผู้บ่าวเท่านี้
ก็ว่าผู้บ่าวก็ว่าแม่นบ่เตียงก็บ่ได้มีฮีตมีคองดอกแบบว่าคนมันหักกันเที่ยวไปเที่ยวมาเวลานั้น
เออก็ไกนั้นก็บ่ว่าก็บ่เรื่องของฮักก็หยังก็บ่ได้ว่าดอกก็
นี่แหละ
เออ
นั่นแหละ
แล้วก็น้องจนตัดเส้นทางอะนะแล้วก็จนตัดเส้น้ทางจนว่า
โอ
บาเนียนมันว่าจ้างเอามันว่ามันไผจ้างขึ้นราคากับมันเอื้อยมันยังกับมันเอื้อยเอื้อยได้เฮ็ดเวียกนะกูเฮ้ยจนป่วยจนโซ
บ่ติ โอ้
อืม
ยเบื่อเลย
ซ้ำได้แหละจนตัดยังความหักเนาะ
เออ
อืม
จน
จนมันมามื้อนั้นกินข้าวกลางคืนน่ะมื้
อืมอืม
เออเออๆๆ
อสุดท้ายหั่น
อืม
บัดมันแบกไม้ลูกกูเป้าไม้มัดเป็นโคนโคนไม้ขึ้นเนี่ยก็เก็บมาให้ดิ
อืม
มันบายข้าวอันอยากกินข้าวแห้งมันไปนอนอยู่พุ่นฝน
อา
อืม
ตกดินได้มื้อน่ะ
เรามาอยู่บ่ข่าวถ่ายคลิปนี่
ฮึบ่ได้มาเลยได้
บ่ได้มาเลย
อืม
มันก็เห็นมันก็มาหาข่อยได้เฮ้ยมันว่าข่อยก็ไปมันว่านอนพี่นะมันมื้ออื่นจังเมื่อบ่กูสิเมื่อ
อืมอืม
อืม
กูสิเมื่อกูบ่อยู่นะมึง
อืม
อืม
ป้าที่เอาก็ตัดข่อยถิ่มข่อยเนาะเจ้าหักน้องเจ้าไอ้ดีมันจนเว้า
อืมอืม
อือๆๆๆ
มันก็จนไห้ได้มันก็
อืม
อืม
อยากมาเดี๋ยวนี้มันก็อยากมาข่อยบ่ให้มันมา
อืม อืม
อือๆๆๆ
มันก็เมื่อบ่ได้มันมาจนทอดสี่เถื่อพุ่นมาก้นดินนี่มันก็มาบ่แล้วมันก็มาดิน
เอ
อืมตอน
ไป
อ
ก้นดินนะ
เขาสิเห็น
อาๆๆๆ
ตอนก้นดินนะได้พุ่นอยู่เนาะ
บัดนี้มันแบบนี้นะบ่
อ่า
แบบว่า มันก็แบบฮักกันอยู่แบบเป็นผัวเป็นเมียอยู่แต่ว่า
อาๆๆ
ในเมื่อกะ ลางเทื่อมันก็ยามเฮ็ดนาแซงมันก็เมื่อลางเทื่อกะแบบคือว่าเฮาบ่ถือกันแบบว่า
เออๆๆๆ
มันยังบ่ทันได้แบบลงตัวแบบอยู่นำกันแบบถึงขั้นว่า
ไปมาหาสู่กันอยู่
แม่น มันเป็นแบบนี้นะแบบว่าคันสิเว้าไปหลายผัด
อืมๆๆๆเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจบ่เป็นหยัง
โดย แล้วก็มันก็ แบบเวลาเฮาใช้เฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดหั้นนะมาบ่มีข้าวมีน้ำสมมุติตะกี้มันพบกันเนาะพอพบกันมาก็7 ปีแล้วเด้
อือๆๆ อือๆๆ อือๆๆ
มันก็มาคือบ่มีข้าวมีน้ำนี่คันยามพ้นยามหยังยามตู้ปอกตู้ปลามันบ่ได้มันเฮ็ดนาแล้วนี่เดือน9เดือน10มันมา แล้วมันมาแล้วมันก็ไปตู้ปูตู้ปลาเทื่อมันก็ไปชีดเบ็ดมันก็ได้ปลามาแล้วมันก็ อันลางเทื่อก็หายกันคือจะว่าแหละ
อืม
อืม
มันลางเทื่อก็ไปเกี่ยวข้าวมาไปดำนามา
เอาเนาะ เอาเวียดเบิ่งต่อเด้อว่าเวียดเด้อเนาะ
เอา
พี่น้องเอ้ย
อ้
เพราะว่า
ช่างว่าแท้เลย
คือ บ่าวต้าก็ได้เบิ่งรอบนึงแล้วพี่น้องเนาะแต่นี่เธอได้เว้าสู่บ่าวเวียดฟังก็เอ้าเนาะได้เบิ่งเลยก็ เบิ่งอีกก่อนว่าซั่นเนาะแต่ว่าที่สาเหตุหลักๆนี่ที่เราจะให้นั่น
อืม
ก็นี่แหละเนาะ ก็ย้อน มั่งครอบมั่งครัวแล้วนะ
อืม
จากที่พังนะ เพราะว่าตะกี้เราก็ทุกข์ยากเราก็กินอยู่กับ
ลูกกับผัวเนาะ
คนหักเราสินะกับลูกกับผัวเรา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันเราว่าเนาะ
พอมีเฮือนมีชานผัดลูกผัวบ่ได้อยู่นำ
บัด ว่าง่ายๆเราก็ว่าแบบ คือแบบมาบัดคือน้องกีดกั้นซี้น้องแบบบ่อยากให้เข้ากล้องเข้าหยังซี้นะแต่ว่ายัน
อื ม อืมอืมอืม
มีดราหมอกดราม่าเนาะบ่ตาก็ฟังมันผ่านล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาแต่ว่า จังใดก็ถ้าว่าบ่ตาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะก็เบิ่งตาม ที่เรา เปิดเผยความในใจเราออกมาให้ฟังเสียนะ ว่าเอ้าพี่น้องเนาะเห็นใจทั้งสองฝ่ายอะไรเฮ็ดจังไดซั่นไปก่อยไปหาน้องบุญทวีเพิ่นก็เด้อ
หากัน โดยไปก่อน
เนาะไปนั่งมายืดยาวหน่อยชั่วเอ้าสรุปมาหาน้องบุญทวีหรือมาชังนี่บ่ได้ โอ้ ป้าแหมพี่เพี้ยพี่น้องเอ้ย เนาะเห็นแท้แหมว่า เบิ่งเอากระจกลงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มันเดด
เออเอาแท้ได้
หน่อย
ขึ้นมารถนี้โซนฮอดเลย
แต่ว่าให้อายฮอดมันออกน้ำนะ มันอบหลายมันก็เนาะ
มาเลยไปเที่ยวมาเลย
บ่ดีปานใดเด้ ฮะกำลังมาบ่ทางน่ะ
ยังนะ
โอ้โหพี่น้องเนาะ ไม่หยังระบาดนี่ คำเตือน ซิมบ่แน่นพี่น้องเนาะโอ้ย ไม่หยังระบาดนี่ มันคือมีแต่ว่าซิมบ่แน่นพี่น้องเอ้ย มาได้ใช้ล่ะฮะ มาถามแม่ แม่ไปใช้ ฮะ ฮะ
เพื่อนน้องอ้อย
แม่แปลนว่าสามหน้าบ่เอาสบายดีก่อน
สบายดี
มายังน้ำมือนะเบิ่งก่อน
มัน
เอานมกับขนมเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ขอบใจเด้อ
ขอบใจกับเว้าจับดีก่อน นมมือจับดีมาจะตามให้นมมือ
ขอให้เจ้าหังจะมีเด้อ ขอให้เจ้าร่ำรวย
อ้าว
อยู่แต่เด็กเด้อ
สาธุผู้นั้นจะเว้าเลขอะไรก่อนมื้อน่ะ
มันง่วง
เลขงัวโอ้ดอกหยุดแต่เว้าเลขงัวนี่ โอ้น้องคนเว้าเลขงัว น้องคนเว้าเลขงัวเนาะมื้อน่ะ เลขงัวเราอะ เจ้าได้เงินแล้วเจ้าให้ไผแต่เก่า เอาจับกล้องให้บ่าวก่อนบัดนะ เนาะเป็นจังไดเจ้าคือว่าเลขงัวมื้อน่ะ
โอ้โห
ฮะ แบบคือจากเว้าชื่อว่า คุก ไม่ใช่
มาตาหาแม่
เนาะ คนมุ้ยเวียกมาแต่หาแม่
อ้าวเจ้าบ่มา
โอ้ยมาแล้วบ่เนาะ เนาะ
คนดินบอกขอบใจเด้อ
โดย บอกอีกเด้อเธอหน้าเด้อ ให้เงินเลขงัวเพิ่นพี่น้องเนาะไป บ่ต้าถามมื้อน่ะเนาะพี่น้องเลขหยังละว่าเลขงัวเพิ่นว่านะ บัดเมื่อมื้อนั้นน่ะ รถ เขาเจ้าอวยบ่วิดแล้วมันอยากสรุปลงคลองพี่น้องเนาะบ่ต้าเลยไปโบกให้ บัดป้ายรถเพิ่นน่ะเป็นเลขกวงเนาะบัดเลขกวงก็คือเลขงัวน้องเพิ่นว่าแหละ บัดขึ้นมาแต่จากคลองแล้วแหละบัดรถเพิ่นน่ะเจือกมาใช้งัวอีก พอดีบ่ต้าก็ลอง เชียงดวงเบิ่งพี่น้องเนาะ ได้ซื้อนมน้องมินี่บาทนึง มื้อนี้ออกให้งานเนาะเฮาเนาะ เฮ็ดให้มันแล้วเด้อ บ่แล้วบ่ได้เด้เนาะ น้องสายฟ้าแลบจอยแล้วบาดนี้ จอยแล้วบ่ตุ้ยแล้วบาดนี้ บ่มีผู้มาหาดุล่ะ ใช้พากันกินข้าวแล้ว
เชื่อว่ายังได้บ่นี่
ฮะบาดได้เงินก็อุกใจบาดได้เงินก็บ่มีบ่ไหวบาด เช็ดบาดนี้
ได้เอาไว้ในกระตาแม่หลกก็เจ
นี่
แม่ก็ไปนอน
ไว้น้ำกระตากระตีแน่ก่อน น้องสายฟ้าแลบบ่เอาดอกน้องสายฟ้าแลบเนาะ
มื้อนี้ก็ประตูมาหา
ฮะ
มื้อนี้ประตูมาหา มื้อนี้มันแม่มาตัวเรา
สิตัวว่าเราได้ไดสิตัวแม่เราได้ได
แม่มาว่าอุ้ยไฟหายดอก
โอ้พี่ไปให้เอามาใช่เหรอไปเก็บบ่
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ดอกดิ โอ้มาเลยเนาะ ตูชาโดเป็นบ่ สบายดีเด้อสบายดีเด้อเป็นบ่ เฮ็ดเบิ้งฉันบ่ได้กินได้ขนมกับนม ฮะ
จะมาคนเดียว
มื้อ
นี่ก็ตาเอาไว้
นาก็บ่เวีย
คนหลักเอา
มื้ออื่นได้สามื้ออื่นได้เลขจังเขียวมื้ออื่น เด็กควายโอ้ยเว้าชื่อจักแด้ อย่างัวเด้อควายจักแล้วบาดนี้เนาะ เอาจังใดก็อย่าดอกพี่น้องเลยเพิ่นบอกเลยเด้อ ไปเฮาเนาะมาพี่เฮา โอ้ เอาไว้บนไหนน้องบุญทวี เจ้าคิดว่าบนไหนคือ หรือว่าเอาบอนเป็นแปลนนี่บ่หรือว่าแบบใดพี่น้องเนาะ หรือว่าเอาไว้ในห้องเฮือนนี่บ่เจ้าวะ อ้ายว่าเอาบอนเก่าหมู่น่ะเนาะ โดยสบายดีล่ะ โดย อ้ายว่าบอนหันเนาะ สิเหมาะกว่า นี่เฮาขนเคี้ยวขึ้นมานี่มาเลี้ยงไว้
หลายอย่างนักลงไป
โตนี่ตั้งกันขึ้นไม้ก่อนอ้ายว่าเนาะ มันจังหวะนอนที่มันแตกได้นี่บ่เลย
จุดลงไฟเหอะ
โอ้ยามนี้ยังเฮ็ดบั้งไฟอยู่บ่ยาม เบิ่งจังหวะเลียนขึ้นเลย
2 โมง
ฮะ
2 โมง
12 โมง หรือว่าเอาจำพุ่นบ่บ่จำก็ได้เนาะยันว่าแบบ เฮาก่อเขาอย่างเรียกว่าอะไรนี่ แล้ว เขาเจ้าคัดกันได้บ่แหละเนาะ สายพะแลบเฮาเฮ็ดเป็นอยู่บ่สายพะแลบ บ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดนั่นนี่เด้ มันยังบ่ล่มมันนะ ดีแล้ว สิบ่แล้วบ่มื้อนี้ เจ้าเห็นกี่เคปใช่เจ้า
กองตัวนั้น ตอนนี้ก็สวงเลย
ฮะ
ถ้าตอนนี้ก็สวงเลย
โอ้นี่มีหนูเด้นี่มีหนูเด้นี่ มีโลดนี่นะเตรียมไล่โลดเตรียมไล่โลด
ใส่มาน้อยอะไรไง
เออช่วงว่าเอาแล้วมันตอดนี่ก็ได้
เจ็บเนาะ
โอ้ย ให้แล้วแหละบ่ว่าจะเจ็บแล้วฮะ แล้วแรงเอาแล้วมึง โอ้พอตู้เพิ่นมาลิ้นเด้ แล้วเมื่อแล้วมันบ่ ว้ายเนาะบ่พอเพิ่นครับ ว่าสิว่าหยอกเพิ่นนี่ พ่อนะตู้เสาเฮือนนี่ เราก็ว่าแล้วสิย้านหยังเราก็ว่าได้เนาะ
ไปเลยแล้วไปเองนะโบกยังว่าโบกไปโบกเอง ไปเทไปทางไหนละมองเขา
ฮะ
ไปเททางไหนยับพุงอยู่แต่ว่าต้องไหลแล้วอะ
ว่าคน บ่ย้านได้ล่ะเนาะ
เราจะไปอาม่าบ่ปะตะ
บ่คนบอกหั่น
นู้น
นั่นๆๆโอ้เช็ดเช็ดเช็ดบัดนี้ ไหน เอา เอางานบ่ฮะ ไหน
เออ
มีอีกตัว
นี่ นี่
ขบมือเด้อ
โยโห
เช็ดเช็ด
ไปอยู่ เอามาเลย
โอ้โอ้ไปไปโอ้โอ้ยามยามเฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้พาคน
ใจคนแล้วพี่น้อง เฮ้ย ไปเสียปิ้งเด้อเนาะ พี่ โอ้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 พี่ กดบล็อกกดบล็อก ไม่เอาไปโอ้ ไหลหนุ่มหน้ามันพวก โอ้ย โอ้ยไอ้ว่ามีขึ้นข้างหน้าพุ่นละบัด เนาะ มีอีหลีแต่ว่ามีหมูมันจัก แต่ว่ามีหมูมันอยู่จักว่ะ
อีกตัวหนึ่งมาจาก
เอ้าน่ะหังมันอยู่นี่วะ มันครบมือบ่คือ
บอก มันได้หนึ่งกัด
เออจ้ามันตัวใดมันแตกเฮาก็ว่าจังหะหนู หนูว่ะจะมาบ่ทัน เอาขนบล็อกแล้วอย่างเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเอาวันนี้อ้ายสิเอา ใส่รถขึ้นมาดอก ล้อเข็นก็ได้ เพราะว่า เอาบ่มีล้ออยู่เนาะพี่น้อง
ว่างมันถือนั่งลมนั่งเปลี่ยน
เออจะ วางฐานบ่ถือมันล่มได้
เอาทางนี้ขึ้นเลย
มันได้หลายมันล่มทับได้บ่เลย พอบัดนี้เฮาก็คัดมาสิบัด มันก็บ่ล่มเลย
ในบอกแต่
เออบ่
เขียดวันนี้
เอาฮะ
นี่อันตรายเขียดก็มี
อ๋อแมงนี่ก็มีบัดลูกมัน
เขียดก็มี
นี่ เอาคัดกันหินบ่ล่ม
เขียดเขียด
มีเขียดหน้าหัวตา นั่นเลย
อ๋อตัวใหญ่เติบเนาะ
เอาออกมา
โอ้เออ ตึกปลาสะโดโห
รีบขอนี่
ได้ได้
โอ้ไม่ก็บอกถึกได้ ออกไหม เอาลงเนาะ
มาเฮ็ดไป เอาบ่ได้เฮ็ดหยังบ่นี่ หังเพิ่งก็ใหญ่คักกะลีพี่น้องเนาะบ่นะแต่ผู้ใดเคยเอานี่ เอากินนี่โอ้ย น้องบุญทวีเคยเอาอยู่บ่ แต่ทางนี้เพิ่งบ่กล้าเนาะใหญ่เนาะ
จะว่าไปเฮ็ดทางต่ออยู่บ้านหมู่เฮา
เออ
ใหญ่เติบเลย ทำหัวทำเลยหัวบ่ขาด
ไปอ้ายข้างตอนนั้นอ้ายไปอัดเอามาแล้วแต่เขา เอานวลผายไปอัด
อ๋อเดือนเก้าเลยเอา ต้นขาม
เออ
ปลายกุกขาม
เราอยู่เพื่อนบ่
เยี่ยมทางคุกเขียด
เขาเอาเดือนเก้าปกติสิเอา
เออ
ติดเลย
มึงเขียดด้วย
ครับเฮาตั้งอย่างว่า
รีบเข้าแล้วแหละ
เฮาตั้งอย่างว่านอนที่น่ะมันเห็นว่ามันบ่คัก อย่างว่านอนที่น่ะ
เขียดเห็นบ่
บ่
มันได้เขียดนี่เด้
ใส่อีกก้อนนึง บ่คูเออนี่ ได้แล้วเห็นแล้วขัดเสร็จ จุ่มนั่นนะเฮากับคนเรียนๆยับมาข้างนี้น้ำ นี่ขี้ดินติดมันตัวมันแตกเฮากับ ไว้พี่ก๊อตเนาะ เอาพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าเนาะ ต่ออีกพี่น้องถ้าเฮ็ดเป็นคลิปเดียวยาวรวดมันก็ เวลานาทีมันก็โดนโพดเนาะพี่น้องเนาะอย่างใดก็ เอาไปพบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย